เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับก็วันนี้นะเป็นจริงๆมันวันที่3แล้วแหละ <laughs> ทำคลิปก็คืนวันที่2แล้วนะผมยังไงก็สิ่งแรกที่อยากจะพูดก่อนเลยก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมสวัสดีปี 2023 นะช้าไปทุกปีปีที่แล้วก็โพสต์วันที่2ปีนี้โพสต์วันที่3 <laughs> มันก็ยังเป็นสวัสดีปีใหม่อยู่นะครับผมเป็นปี 2023 นะใครอยากได้อะไรคิดปรารถนาสิ่งใดนะก็ขอสมปรารถนานะครับผมนะคิดเองได้เองนะครับผมนะปีที่แล้วที่ใครมีเรื่องแย่ๆนะครับก็ทิ้งมันไว้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะไม่ต้องแบกกันมาปีนี้นะครับผมนะมาเริ่มต้นใหม่ปีนี้นะครับผมไปด้วยกันนะครับนะก็สำหรับปีที่ผ่านมานะผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ supporter มากๆเลยนะครับที่อยู่กับเรานะมีหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยอยู่กับเรามายาวนานมากๆนะครับ supporter ของเราเนี่ยนะครับผมและตอนนี้นะเราก็มี supporter ระดับนักผจญภัยนะผมเข้ามา support อยู่ยาวเหมือนกันนะขอบคุณมากๆนะผมขอบคุณที่ support กันเข้ามานะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมาเลยนะครับผมนะขอบคุณ super like นะครับผมนะขอบคุณ super sticker ตอน live stream ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้รอดชีวิตทุกคนด้วยนะครับผมที่กดติดตามกันเข้ามานะครับผมนะตอนนี้ยอด sub เราก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะจากปีที่แล้วนะปีที่แล้วผมบอกว่าผมอยากได้ 30,000 มันก็แตะมาแล้วนะครับผมแต่ปีนี้ถ้าผมอยากได้ 50,000 นะดูจากยอดการเติบโตของช่องผมแล้วเนี่ย ผมดูสถิติแล้วเนี่ยตอนนี้ดูอยู่แตะ 50,000 ในปีนี้นะผมนะยังไงก็ใครยังไม่กดก็ฝากเลยนะครับผมนะช่วยผมทีนะจริงๆก็ฝันว่าอยากจะได้100,000ไวๆเอาวะสู้นะครับผมสู้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาดูนะฮะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกยอด donate นะครับผมนะที่มาตอน stream เนาะนะก็แล้วก็ทุกอย่างเลยนะครับที่สนับสนุนผมนะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคครับปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ไปดูคลิปเก่าของตัวเองเนาะนะครับผม แล้วก็ได้ดูว่ามีอะไรบ้างที่ผมพูดว่าผมอยากทำนะอันแรกเลยเนี่ยข่าวนะครับผมข่าวประจำเดือนที่ผมบอกไว้ว่าอยากจะทำข่าวทุกกิจกรรมแต่ว่าขอเป็นเดือนละครั้งไปก่อนเป็นข่าวรายเดือนนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนะครับผมนะสำเร็จนะครับผมอันนี้สามารถโพสต์ข่าวได้12เดือนเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็บอกว่าอยากทำโปเกมอนโกถี่ขึ้นรู้สึกว่าคลิปโปเกมอนโกจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะถ้าผมไปดูสถิติมานะแต่ว่ามันก็ถี่แล้วนะทุกคนอาทิตย์ละประมาณ2คลิปสำหรับผมถือว่าเยอะแล้วนะในฐานะที่คนทำงานประจำอยู่ด้วยและตัดคลิปเองนะฮะผมว่าก็เป็นสิ่งที่ผม complete เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ลิงเล่นของนะกลับมาถ่ายแล้วนะผมแล้วก็ลงได้ค่อนข้างเยอะนะในปีที่ผ่านมานะครับอีกปีนึงที่ผมพูดไว้ตอนต้นปี 2022 เนาะอยากให้มีกิจกรรมของ Pokemon Go ในไทยอย่างเป็นทางการปีนี้มีหลายรอบมากๆนะฮะที่เราไป in person meeting กันที่จุฬาเอ่ยที่สยามเอ่ยนะครับผมนะเราได้เจอกันหลายครั้งมากๆนะก็อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะที่เราได้ไปร่วมกิจกรรมอย่างเป็นทางการของประเทศไทยนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวปีนี้คิดว่ามีอีกนะครับผมนะใครที่พอมีเวลานะครับแล้วถ้าเราได้จัดกิจกรรมก็รบกวนด้วยนะครับผมมาเจอกันที่มท.หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับถ้าผมมีการนัดเล่นนัดอะไรนะอย่างน้อยก็มาแสดงพลังของผู้รอดชีวิตของเรานะครับมาเจอกันเยอะๆนะผมก็จะได้หาของหาเขิงมาแจกมีกิจกรรมร่วมกัน ทำนู่นทำนี่นะผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะถ้ามีการจัด in person meeting นะครับผมเล่นโปเกมอนกันที่น่าจะเป็นมทนะครับผมว่ามันน่าจะสะดวกกว่านะฟิวเจอร์มันดีจริงเว้ยแต่ว่าที่จอดรถมันก็เสียตังค์แล้วก็ถ้าคนเยอะๆเนี่ยผมว่าห้างเขาก็อาจจะแบบแตกตื่น <laughs> อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เสาน้อยยิมน้อยเอาจริงๆทั้งพูดตรงๆนะถ้าเทียบกับมทรังสิตแล้วมันคนละสเกลกันเลยนะครับผมก็คงจัดที่มทรังสิตนะถ้ามีโอกาสนะครับผมนะไว้ว่ากันนะครับผมนะและปีที่ผ่านมานะปี 2022 สิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ของช่องนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มี list ตั้งแต่ปีที่แล้วนะก็คือ vlog การแข่งการ์ดครับทุกคนอันนี้เราเป็น vlog การแข่งการ์ดล้วนๆนะครับผมนะก็อันนี้ก็สนุกดีได้ออกไปแข่งได้ลองทำนู่นนี่นั่นอะไรนี้ครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับไองานพวกนี้เป็นงาน competitive ส่วนใหญ่นะเป็นการแข่งแบบจริงจังนะครับผมนะถือว่าตัวเองได้ก้าวเข้าสู่โลกของโปเกมอนการ์ดเกมอย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ลิงอะไรไม่รู้นะครับผมอันนี้ชื่อนี้จริงๆนะครับตอนแรกก็ไม่รู้จะโพสต์ชื่ออะไรนะครับผมนะเป็นรายการที่ผมชอบมันถ่ายง่าย <laughs> ถ่ายง่ายถ่ายสนุกนะครับผมแล้วก็มันไม่ต้องเตรียมอะไรเลยอ่ะมันสะดวกสบายนะในการถ่ายนะครับผมว่าดีอ่ะกล้อง2ตัวตอนนี้ก็ใช้กล้องตัวเดียวแล้วเพราะว่าไมค์มีไมค์ใหม่แล้วนะเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับผมนะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์จะได้แบบทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รายการใหม่นะฮะลิงส่องการ์ดนะฮะอันนี้เป็นรายการที่บอกว่าการ์ดในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างที่เป็นการ์ด normal นะครับผมนะทุกใบแล้วก็พูดถึง combo ที่พูดได้ด้วยนะครับผมนะหลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจนะแต่ผมก็พยายามจะพูดให้ฟังอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คอนเทนต์ใหม่ที่เกิดขึ้นในช่องเรานะฮะส่วนสถิติของช่องเราปีที่ผ่านมานะครับผมปี 2022 นะฮะ ก็มีคลิปโปเกมอนโกไปเนี่ยทุกคน 70 คลิป ปีที่แล้ว 80 กว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ลิงเล่นของเนี่ยมี 15 คลิปเห็นปะลิงเล่นของกลับมาโพสต์เยอะมากๆนะครับ มีลิงส่องการ์ดอีก 7 คลิปนะฮะ ลิงอะไรไม่รู้อีก 7 คลิปนะครับผม แล้วก็มี vlog ที่บอกเมื่อกี้นะเป็นงานการ์ดล้วนๆเลยนะ เป็นแข่งการ์ดบ้างไปเข้ากิจกรรมแข่งการ์ดบ้าง แข่งจากเป็นทางการบ้างนะครับผม อันนี้ 10 คลิปนะครับผม แล้วก็มีลิงหนีเที่ยว 2 คลิปนะ ไปงานการ์ด 25 ปีที่อยุธยาเนาะเลขอันนึงเนี่ยที่ไหนวะจำไม่ได้ <laughs> มี short 6 อันหัดทำนะครับผม YouTube Short นะครับมีทำในช่องเราเป็นกิจกรรมเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าผมจะ present ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกนี้ผ่าน YouTube Short นะฮะแล้วก็ไลฟ์เกมไปหมด 38 รอบนะมีไม่กี่เกมนะครับปีนี้มี Unite มี Pokemon Scarlet Violet Horizon ที่ไลฟ์แล้วก็เททิ้งไปเลย <laughs> มีไม่กี่เกมนะครับผมปีนี้นะแล้วก็คอนเทนต์ในปีนี้คิดไม่ออกจริงๆมี supporter นะครับพูดถึงลิงเข้าครัวลิงอะไรเกี่ยวกับการทำอาหารเนี่ยยังไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่ก็เป็นคอนเทนต์ที่สนใจจริงๆนะคือผมอะชอบทำอาหารอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่นะผมนะอันนี้คือคอนเทนต์ที่ยังเป็นสต็อกอยู่นะแล้วก็มีตัวของไอ้พอดแคสต์นะครับตั้งนานแล้วยังไม่ได้ทำเลยนะเคยร่างบทมาแล้วก็ไม่ได้ทำนะบทหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> น่าจะอยู่ใน iPad เนี่ยแหละครับจริงๆอย่างที่บอกนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมมี โปรเจกต์ส่วนตัวนะครับผมนะกำลังทำอยู่ด้วยนะครับก็เลยทำให้อย่างปีที่ผ่านมาจะไม่เห็นว่ามีสติกเกอร์ลายขายนะ น่าจะประมาณนี้เนาะรายการที่ค้างๆอยู่อย่างอื่นก็คิดไม่ออกนะคอนเทนต์อีกอันนึงที่อยากทำก็คือข่าวนะครับผมข่าวแบบอัปเดตเลยอะว่า Event เนี้ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะผมในช่วงนั้นนะฮะส่วนการลงคลิปไม่ทันเนี่ยมีคนคอมเมนต์ว่าคลิปมันช้าอะไรเงี้ยคืออันนี้ก็ชี้แจงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าคอนเทนต์ของเราอ่ะมันไม่ใช่รายการสดนะครับผมแล้วก็คลิปนึงเนี่ยค่อนข้างยาวนะฮะเอาตรงๆผมอัดคลิปผมก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วครับผมนะกลับมาทำงานอีกมันเหมือนแบบมันหนักเกินไปสำหรับผมโพสต์ไม่ทันในวันนั้นแน่นอนนะครับผมนะอะไรทำนองนี้ทุกคนก็จะเห็นคลิปผมแบบโพสต์ช้านะครับผมนะแต่ก็อยากให้ดูเป็นเหมือนรายการวาไรตี้อะไรอย่างนี้รายการสนุกสนุกนะครับผมเรื่องคลิปช้าพูดยากมากนะมันก็เหมือนทุกคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมในวันนี้นะไปดูคลิป EP 1นะมันก็หลายปีที่แล้วแต่ทุกคนก็ดูเป็นรายการบันเทิงได้ถูกปะเราไม่ได้เป็นรายการสดนะครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเข้าใจตรงนี้กันนิดนึงนะครับชี้แจง <laughs> แล้วก็ที่เหลือน่าจะเป็นคอนเทนต์เก่าๆลิงเล่นของลิงส่องการ์ดนะผมลิงอะไรไม่รู้นะฮะ vlog แข่งการ์ดนะผมก็คงจะมีต่อไปนะครับผมนะยังไงก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะปีนี้จริงๆผมอยากจะไลฟ์ให้มากขึ้นด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาเวลาไหนมาตัดคลิปนะครับอันนี้ก็พูดตรงๆนะเพราะว่าถ้าผมไลฟ์ปุ๊บเวลาตัดคลิปผมจะลดลงนะและคลิปอื่นๆที่มันไม่ใช่รายการโปเกมอนโกอ่ะมันแทบจะไลฟ์ไม่ได้เลยนะตัดไม่ทันครับผมยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะทำยังไงได้บ้างนะเรื่องของตรงนี้นะครับผมอยากมาไลฟ์นะจริงๆอยากเล่นโปเกมอนยูไนท์บ่อยๆนะแล้วผมจะได้ซื้อโปรแกรมอะไรไงทีเดียว <laughs> อันนี้คือหมดคอนเทนต์แล้วนะผมก็ประมาณนี้สำหรับปีนี้แล้วกันเนาะก็ พูดประมาณนี้ไม่มีอะไรจะเพิ่มเติมแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับผมของขวัญปีใหม่สำหรับทุกคนนะครับปีนี้นะครับผมก็เตรียมของขวัญมาให้ทุกคนนะคือผมจะแจกตั๋วนะครับผมตั๋วของโปเกมอน Go Tour Hoenn นะครับผมนะปีนี้ผมแจก1ใบนะครับผมลาสเวกัสอ่ะมันวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์ผมไม่น่าจะได้ไปมั้ง <laughs> Go Tour Hoenn Global เนี่ยเป็นวันเสาร์ที่ 25 นะครับถึงวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับผมนะรอบนี้ก็น่าจะได้จับตัวของกาดอนกับไคโอกานะครับที่เป็นร่างไพมอนะครับผมก็คงจะเสียตังค์2บัตรแน่นอนนะแต่ว่าช่างมันนะอันนี้เราจะพูดเกินๆเพราะว่าเราจะแจกตั๋วเฉยๆนะครับอันนี้แจก1รางวัลนะครับทุกคนแจก1รางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมสนุกกับเรานะฮะแล้วผมจะแจกอีก4รางวัลนะครับคือ Community Day นะครับผมของเดือน2แล้วกันเนาะเพราะว่าเดือนนี้น่าจะไม่ทันแล้วครับทุกคนเพราะว่า Community Day เดือนนี้มันมาวันที่7นี้แล้วนะฮะมาวันเสาร์นี้แล้วเนี่ยที่จะถึงเนี่ยทุกคนนะครับมาไวมากๆเลยนะครับไม่ทันแน่นอนนะฮะยังไงเดี๋ยว ผมไปแจกเดือนหน้าแล้วกันเนาะจริงๆเดือนนี้มันก็มี commu return ใช่ป่ะยังไม่ประกาศใช่ไหมครับผมมีอีกวันหนึ่งนะน่าจะ21หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแต่ว่าช่างมันก่อนนะยังไงเดี๋ยวผมไปแจกตั๋วของ commu เดือน2นะแจกหมดอีก4ใบนะครับผมรวมเป็น5รางวัลนะครับโอเคครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับผมนะวันที่โพสต์คลิปนี้นะจนถึงวันศุกร์ที่13นะเวลา 5:59 น.นะครับผมนะโดยผู้เข้าร่วมสนุกนะต้องทำดังนี้นะครับผมข้อ1นะครับผมนะกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้นะลงที่โซเชียลมีเดียนะครับผมในช่วงเวลากิจกรรมเนาะนะครับผมข้อ2นะครับเป็นคำถามแบบกันบอทนะครับผมคลิปที่ไปเล่นโปเกมอนโกทัวร์โจโตนะครับเป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับผมนะไปดูในช่องได้นะครับผมนะ <laughs> ไปหากันนิดนึงนะครับผมนะ100 กว่า100 กว่านะครับผมนะโอเคแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนข้อสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้บอกว่าช่องเราเนี่ยอยากให้มีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันเนาะโดยผู้ได้รับรางวัลนะผมก็จะมองหาคอมเมนต์ที่ผมถูกใจนะครับว่าไอเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะครับผมนะเป็นแนะนำอยากทำคอนเทนต์อะไรหรือเพิ่มเติมตรงไหนนะ10 คนนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะฮะเข้าใจไหมที่ผมถูกใจนะผมเพราะว่าการตัดสินของผมขอเป็นที่ที่สุดแล้วกันเนาะ <laughs> ผมจะอัดคลิปหมุนกงล้อเหมือนเคยนะเพื่อความเป็นธรรมกับทุกคนที่ได้ดูนะฮะก็จะหมุนนะครับผม5คนคนแรกก็ได้รางวัลที่1ไปคือ Go to Ho N นะคนที่2 3 4 5นะฮะก็จะได้ตัวของบัตรคอมมูเดือน2นะครับผมนะไม่ต้องซื้อนะเดี๋ยวผมกดส่งไปให้นะครับผมและคนที่เหลือทุกคนนะครับไม่ต้องเสียใจนะปีนี้ผมมีโค้ดให้นะครับผมเดี๋ยวผม inbox ไปนะครับส่งโค้ดไปให้นะไปลุ้นเองนะว่าเผื่อจะได้ชุดได้เชิ้ตได้ของนะผมส่งให้คนละ1โค้ดนะครับผมนะแต่ว่า10คนที่ผมเลือกมาเนี่ยทุกคนนะเป็นคนที่ได้รางวัลแน่นอนนะอยู่ที่ว่าจะได้อะไรนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าได้รางวัลก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมครับปีนี้นะผมนะก้าวไปด้วยกันอีกปีหนึ่งนะผมฝากทุกคนด้วยนะฮะฝาก SmartMonkey นะครับช่องนี้นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปปีนี้นะมาพยายามไปด้วยกันนะครับผมนะไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับขอให้ทุกคนที่ร่วมสนุกโชคดีนะครับผม สวัสดี